สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนบอกว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะค่ะแต่ว่ามาเบิ่งกันค่ะ พี่น้องผัดจังไดให้คะน้าเขียวกรอบนะคะ ผัดจังไดให้ปลาเค็มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องนะคะของยังมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ อันนี้ก็คือก้านคะน้าค่ะนะคะ ใบคะน้าที่เราแยกเพราะว่าเราจะเอามาลวกน้ำก่อนนะคะนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมสับหยาบๆค่ะปลาเค็มชิ้นหนึ่งค่ะหั่นเป็นเตาก็ได้เลยจะหั่นคือเหย้าก็ได้เพราะว่าสุดท้ายเหย้าก็จะเอาไปยี่อยู่ดีค่ะพี่น้องแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะสำหรับใครชอบกินเผ็ดเอาเป็นพริกขี้หนูสดก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เขาจะเอาบ่กินเผ็ดนะคะ เคล็ดลับนะคะให้คะน้าเฮาเหลืองไว้หั่นเขียวสวย บ่แม่นว่าให้เหลืองเด้อพี่น้องให้เขียวนะคะ ลวกคะน้าก่อนด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปให้กะเอาค่ะนะคะ รอให้น้ำเดือดจัดๆค่ะ พี่น้องเอาการคะน้าลงไปลวกก่อนค่ะ ตามด้วยใบคะน้าค่ะ ลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ได้หรือสี่นาทีก็ได้ค่ะ พี่น้องแต่ให้ผู้ใดกินเปื่อยแน่กินเละแน่ก็ห้านาทีค่ะ แต่อย่าลืมว่าเราสามารถผัดอีกรอบนึงอยู่ด้วยค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ลงไปเลยก้านคะน้าค่ะ หลังจากลวกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เอามาน็อกกับน้ำเย็นค่ะ เย็นในตู้เย็นนะคะพี่น้องนะคะไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ เอาแค่ในน้ำเย็นน็อกกับคะน้าไว้ค่ะ พี่น้องค่อยเอามาผัดค่ะ จากที่ลวกคะน้าแล้วค่ะ พี่น้องทีนี้เราจะมาทำการ ทอดปลาเค็มค่ะนะคะ ปลาเค็มสีหอมบ่หอมแซ่บบ่แซ่บอยู่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ พี่น้องคือทอดนะคะ ถ้าเฮาบ่ทอดเอาไปผัดเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ปลาเค็มก็จะมีกลิ่นคาวแล้วก็จะแหลกบ่หอมค่ะพี่น้องนะคะทอดให้หอมคือเฮาทอดกินกับข้าวต้มนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ นะคะ ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ให้ปลาเค็มเขามีกลิ่นหอมค่ะ พอปลาเค็มเขาเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองแล้วค่ะพี่น้องเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ นะคะผัดกระเทียมโอ้โหค่ะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ นะคะสำหรับใครกลัวปลาเค็มจะแหลกนะคะให้ตักขึ้นไว้ก่อนด้วยจ้ะพี่น้องแต่ของพวกแก้วนี่ต้องการให้มันแหลกนะคะพวกกินเป็นเส้นๆเพิ่นว่ามันเค็มค่ะ นะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่คะน้าที่เราลวกแล้วก็น็อกกับน้ำเย็นจัดไว้เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตัดด้วยพริกชี้ฟ้าเพราะว่าอยู่นี่เขากินพริกชี้ฟ้าที่ สุกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะใส่อย่างละนิดละหน่อยค่ะ เพราะว่าปลาเค็มเราเค็มอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วนิดนึงจ้ะ นะคะ ตามด้วย น้ำตาลตัดความเค็มค่ะ แล้วก็จะแอบใส่ชูรสสักหน่อยหนึ่งค่ะนะคะเป็นอย่างเคยแอบเพราะว่าเราบ่กินชูรสแต่ว่า ชูรสนี่พวกเย้าซื้อกินเองเด้อพี่น้องแต่ว่าเผื่อความแสบความนัวนะคะก็เลยใส่ลงไปหน่อยนึงหลังจากนั้นเปิดไฟแรงๆค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้องเป็นอันเสร็จค่ะผัดคะน้าปลาเค็มสุดง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะแล้วเย้าชิมรสลงกันค่ะ อืม เปะเวอร์หอมปลาเค็มค่ะพี่น้องนะคะแล้วคะน้าเดี๋ยวชิมให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องสิว่ากรอบบ่กรอบนะคะ อืม โอเคค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาใส่จานให้เบิ่งค่ะผัดคะน้าปลาเค็มหอมๆกรอบๆของเยาจ้าเอาละค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะผัดคะน้าปลาเค็มค่ะกินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวต้มก็ดีนะคะรับรองว่าเฮ็ดตามสูตรเยาค่ะแต่แค่ปรับนะคะปรับรสชาติให้ถูกปากเจ้าของค่ะแซ่บค่ะนะคะคะน้าอย่าเอาไปลวกน้ำก่อนค่ะเอามาผัดคนๆหน่อยนึงค่ะพี่น้องกำลังกรอบสิบ่ขมนะคะบางเทื่อคะน้าที่เฮาเอามาผัดนะคะพี่น้องไฟบ่แห้งบ่ถึงจริงๆมันสิขมนะคะต้องลวกน้ำก่อนจักหน่อยนึงค่ะใส่เกลือแล้วก็น้ำมันลงไปในน้ำที่เราลวกค่ะหลังจากนั้นค่ะพี่น้อง ปลาเค็มค่ะพี่น้องเอามาผัดเลยค่ะเอามาทอดให้เหลืองหอมค่ะรับรองว่าไม่มีกลิ่นคาวถ้าเราเอาไปผัดสดๆเลยบ่ได้ทอดบ่ได้หยังค่ะมันสิคาวพี่น้องคือเราเอากินปลาสดนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะทอดให้มีกลิ่นหอมแล้วเอามาผัดแบบนี้ค่ะเอาอยู่เลยค่ะปรุงรสให้ถูกปากเราน้ำมันหอย น้ำตาลซีอิ๊วนะคะแต่อย่าใส่หลายเพราะว่าปลาเค็มมันเค็มนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะเอาข้าวต้มมากินก็ได้เอาข้าวสวยมากินก็ดีค่ะพี่น้องผัดคะน้าปลาเค็มกรอบๆหอมๆจ้า